คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะสายเยอะมากที่โทรเข้ามาสอบถามนะคะว่ามันใช้ดีจริงหรือเปล่าแล้วมันทั้งเซ็ตหรือเปล่าราคาแบบนั้นวันนี้ค่ะนอกเหนือจากสิ่งดีๆแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีมากมายเหลือเกินค่ะเนื่องจากนะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนนาริบอกว่าถ้านาริใช้แล้วเนี่ยนาริจะบอกว่าดียังไงหลายๆคนนะคะพยายามมองหาที่บอกว่าดีแล้วเคาน์เตอร์แบรนด์มากมายนะคะแต่ก็ไม่สามารถตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชมได้แต่วันนี้ค่ะจะตอบโจทย์ได้อย่างไรนะคะนอกเหนือจากนาริใช้เองแล้วนะคะแหมผู้หญิงอาจจะธรรมดาค่ะวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นสองหนุ่มหล่อจริงๆหล่อไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ผิวดีมากคุณผู้ชมใสมากแล้วเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าผู้หญิงยังต้องอายค่ะแปลว่าถ้าผู้ชายเนี่ยนะคะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้เนี่ยผู้หญิงก็ใช้ได้และทำให้เราเนี่ยผิวใสด้วยเนี่ยมันน่าจะดีกว่าไหมคะแต่ว่าวันนี้ค่ะแหมหลายคนบอกว่าแหมเห็นคนเดียวเหรอไม่ได้ค่ะต้องให้คุณผู้ชมเห็นด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอกับเขาเนี่ยนะคะเรามี VTR นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนค่ะว่าแขกรับเชิญเป็นใครค่ะ เป็นไงล่ะคะคุณผู้ชมคะแหมอยากเจอตัวจริงแล้วล่ะสิจะบอกว่าผิวเขาดีมากๆเลยนะคะแต่วันนี้ค่ะเขาบอกว่าเคล็ดลับแบบนี้ค่ะไม่ลับอีกต่อไปเพราะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีผิวที่ดีเหมือนกันนี่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ Health Innovation นะคะเมื่อสักครู่นะคะเราบอกไปว่ามีนายแบบถึง2ท่านนะคะมาอยู่ในรายการของเราค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนายแบบไม่เท่าไหร่ค่ะแต่อยากได้เคล็ดลับดีๆค่ะเพราะว่าผิวดีมากต้องมีแบบผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเนี่ยยังมีเคล็ดลับส่วนตัวค่ะนี่เลยนายแบบคนนั้นนะคะเมื่อสักครู่ดูไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้อยู่ในหนังสือแล้วไม่ใช่ตัวจริงนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะต้องขอต้อนรับนะคะคุณสิทธินาถรังสิสิริไพบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอาร์ตนั่นเอง
ใช่แล้วนะฮะก็ผมก็แนะนำตัวอีกครั้งกันอาร์ตสิทธินาถครับ
โอ้ ค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างนอกจากนี่ถ่ายแบบมาล่าสุด
ช่วงนี้ก็เพิ่งถ่ายหนังสือไฮมาล่าสุดก็มีก็
ค่ะ
หลายๆรูปด้วยกันฮะก็มีกันหลายคอลเลคชันทำไมครับ
ค่ะเปิดดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะพลาดอะค่ะ
อ๋อ
ไม่ <laughs> อ้าวอันนี้คือผลงาน
<laughs> ไม่จริงๆตั้งใจให้พลาดนะ
จริงป่ะคะ
<laughs> ล้อเล่น
<laughs> ไม่ ผลงานเยอะแยะมากมายนะคะทีนี้เนี่ยเวลาทำงานเยอะๆเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้าง
ครับ อ๋ออย่างเช่นอาหารก่อนเลยกัน
ค่ะ
เรื่องอาหารก็ต้องทานให้ครบ5หมู่ฮะบางทีก็แบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผักผลไม้ขาดไม่ได้เลยใช่ฮะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นอีกล่ะมีไหมคือแบบว่าปกต
เข้ายิมิ
แล้วผู้หญิงเราเนี่ยนะคะมันจะเรื่องอย่างเดียวเลยคือในเรื่องของพยายามหาเครื่องสำอางที่ว่าดีที่สุดผลิตภัณฑ์ที่มาบำรุงเพราะเราต้องใช้หน้าตลอดเวลา
อืม ครับ ใช่
อาร์ตมีปัญหาตรงนี้บ้างไหมคะ
ส่วนตัวอาร์ตเองเนี่ยเป็นคนแพ้ง่ายเป็นสิวรูขุมขนใหญ่จุดด่างดำ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
แต่รู้สึกว่าได้มาใช้แบบอย่างเช่น omni เนี่ยฮะ
ค่ะ
รู้สึกว่าจบอะครับ
ค่ะ
เป็นอะไรที่แบบผู้ชายใช้ง่ายปกติเนี่ยการที่แบบผู้ชายจะมาใช้ครีมตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องยุ่งยาก
อืม
แล้วต้องมาทา ทาก่อน5นาทีทาหลังเซรั่มอะไรนั่นนู่นนี่เคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไป
เออ โอ้ไม่เอาเลย
จบตัวนี้ฮะ omni
ค่ะคือก่อนหน้านี้ก็มีลองผลิตภัณฑ์อย่างอื่นมาเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ตัวเองได้อย่างคุณอาร์ตเองเนี่ยก็อย่างที่บอกมีรูขุมขนที่กว้างนะคะแล้วก็อยากจะให้หน้ามันใสขึ้น
ใช่ ครับ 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 ใช่
พอมีพี่ที่รู้จักเขาแนะนำตอนแรกเขาบอกไงคะบอกใช้แล้วจะดียังไงคะ
ไม่ผมเห็นหน้าเขาก่อน
โอ้โหหน้าใสจริง
คือ หน้าเปลี่ยนไปเลยฮะจริงๆใช่ฮะแบบเมื่อก่อนเขาก็แบบว่า
อ๋อเราเห็นก่อนหน้านั้นด้วย
before ก็แบบธรรมดาอย่างเงี้ยแต่แบบกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เฮ้ยพี่ทำอะไรมา
อืม อ๋อ
อย่างนี้เลย
คืออย่างที่เขาบอกจริงค่ะว่ามันเหมือนกับใช้แล้วมีคนมาทักเราเองเราไม่จำเป็นต้องบอกเลย
ใช่ฮะ ใช่
อันนี้เรื่องจริงแต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วยตัวเองเดี๋ยวคือแบบเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแต่วันนี้คุยกับอาร์ตก่อนความประทับใจเกี่ยวกับมาหรือออมิเนี่ยมันคืออะไรคะสำหรับเรา
ครับ อ่า ความประทับใจของอาร์ตก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือกันแดด
ค่ะ
ส่วนตัวเองเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบตากแดดกิจกรรมยามว่างคือตากแดดทุกอย่างตากแดดหมดเลย
มา อ๋อตีกอล์ฟใช่ไหมคะ
ฟุตบอลว่ายน้ำหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่ใช้เอาใช้ตัวกันแดดเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ไหนจะกัน SPF 60 ด้วยแล้วก็ทำให้ผิวเนียน
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่มัน
อืม
ครับแล้วก็มันเหมือนกับเป็น nano อะฮะมันบางเหมือนฟิล์มเคลือบหน้าไว้
ค่ะ เคลือบผิวไว้นะคะ
แล้วก็สิวไม่ขึ้นด้วย
ค่ะคือหนึ่งเลยเนี่ยสิวไม่อุดตันอันนี้ชอบเพราะเป็นคนแพ้ง่าย
ใช่ ถูกครับชอบ ใช่ใช่ฮะ
นะคะแล้วอย่างที่บอกไปนะคะว่าผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่ชอบความยุ่งยากใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามีผู้แนะนำด้วยเรามี
ใช่ฮะ
VTR นะคะผู้แนะนำคุณอาร์ตให้ลองใช้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ครับ
ทำไมดาราถึงเลือก Mars omni ครีมคะ
เลือกผลิตภัณฑ์ครับที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ เหมาะกับตัวเรามากที่สุด ก็น่าจะเพียงพอนะ search ไปเนี่ย เจอผลิตภัณฑ์อันหนึ่งชื่อว่า omni เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะรูขุมขนก็เล็กลงกระชับขึ้น ญี่ปุ่นฝรั่งเศส อเมริกาสามประเทศนี้ก็หรูแล้ว แต่พี่เชื่อป่ะ หมดนั่นเลยนะทำในประเทศไทย เช้า เย็น แค่เนี้ย ใสเลย
จาก VTR ที่จบไปนะคะนั่นก็คือคนที่แนะนำคุณอาร์ตนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะต้องขอต้อนรับคุณคาชาปานเอมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นคนแนะนำคุณอาร์ตอีกทีนึง
โอ้โห ผมบอกเขาเองครับ
ไม่แปลกใจเลยค่ะ
แล้วเขาก็เชื่อผมครับ
ก็ไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะว่าหน้าคุณเก่งดีมาก
โอ้โห ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้เห็น VTR แล้วออกแนวหล่อหลอนมากๆ
ค่ะ ค่ะ <laughs> รอ
หล่ออย่างเดียวมั้งพี่
ไม่หลอนไม่หลอน
หล่อเหลาเจอหล่อหลอน ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
<laughs> ก็รู้สึกดีฮะอย่างน้อย
ค่ะ
omni เนี่ยที่พี่เก่งแนะนำเนี่ยก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ทาแล้วรูขุมขนกระชับเร็วมาก
อือหือ
แล้วก็3-4 วันก็เห็นผลแล้วฮะ
คือจะบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยมีแต่ผู้ชายหรือเปล่าคือผู้ชายและผู้หญิงใช้ได้หมดนะแต่ว่าวันนี้จะบอกว่าคือมันแบบเป็นสุดยอดนวัตกรรมจริงๆที่
อืม
ใช่
ขนาดผู้ชายใช้แล้วเนี่ยมันยังเห็นผลขนาดคุณเก่งนี่คือใช้มานานหรือยังคะ
ใช้มานานแล้วครับตั้งแต่มันออกมาแรกๆเลยแล้วเขาบอกโอ้โหตอนแรกไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมัน
อืม
จะดีไหมเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
อืมครับ
พอปุ๊บผมเป็นคนเชื่อคนง่าย ว่างั้นเถอะสับสนในชีวิตมามากแล้วก็เลยบอกเอ๊ะ
ค่ะ
omni สักกระปุกหนึ่งมันจะเป็นยังไงซะ ก็
ค่ะ
ใช่
เลยลองดูซะหน่อยนะครับ
ค่ะ
มีทั้งส่วนผสมของ สาหร่ายใต้ทะเลน้ำลึก
ค่ะค่ะ
มีส่วนผสมของ
ครับ
ทองคำ
ค่ะ
อืม
บริสุทธิ์
ครับ
อย่างนี้ SPF ตั้ง60อย่างที่คุณอาร์ตว่าไป
โอ้ยงั้นเราหยิบให้ดูนิดนึงโอ้โหคุณอาร์ตช่วยหน่อย
อ่า ครับได้เลย
โอเคอย่างที่เราเห็นกันนะว่าหลายหลายคนเนี่ยที่เขาไปมาร์กทองคำ
ครับผม
คือจะบอกว่าในนี้แหละมันอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเรา
มันอยู่
มันอยู่ในมาแล้วนะคะ
ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในตัวของ eye gel ด้วยตัวนะในตัวของ
นี่
eye gel ด้วยตอนแรกนึกว่าอยู่ใน eye gel อย่างเดียวเพราะว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนแต่ว่า
ค่ะ ใช่
ตัวนี้มีด้วยเหมือนกัน
จะบอกนะคุณผู้ชมที่ดูและเห็นอยู่นี้นะคะถ้าสัมผัสเองเนี่ยจะรู้สึกคืออย่างคุณอาร์ตและคุณเก่งเนี่ยคุณเก่งใช้ปุ๊บก็แบบว่าคุณอาร์ตเห็นอุ้ยหน้าใส
ใช่ฮะ
อยากใช้บ้างเลย
ถูกต้องครับ
อืม
แค่นั้นเอง
ในเทปแรกบอกแล้วว่าใสเห็นฟันกรามไปเลยตอนนี้กะโหลกตอนนี้ทั้งกะโหลกผมมันซึมเข้าไปเป็นกะโหลกทองคำไปแล้วนะเรียบร้อย
<laughs> โอ้
จริงว่าคะ
นะครับ
โห
โหตอนนี้แบบว่าคือขาดไม่ได้แล้ว
เทคโนโลยี nano
ใช่ไหมคะ
มาแรงมาก
อันนี้คือก่อนหรือไงคะ
นี่ส่วนผลงานของพี่เก่งเขาฮะ
อ้าวนี่พี่สาวเลยเนี่ยไม่บอก
นี่ดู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 
พี่สาว
พี่สุยพี่สุย
เอากับพี่สุยกับพี่สุยครับ
อ๋อ
โอ้
ผมตอนนั้น
เหรอคะ
ยหน้าเหมือนยังกับแกะ
กำลัง
ไม่ใช่พี่สาวอย่างนั้นแต่ว่าเขาเคยมาร่วมงานแล้วก็แบบว่านับถือเป็นพี่สาวคน
อ๋อละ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 
เห็นไหมเนี่ย
นึงนี่คือก่อนใช้เหรอคะ
อันนี้คือก่อนใช้อันนี้คือก่อนใช้อันนี้สมัยก่อนสาบสูญไปจากวงการบันเทิงนะครับผม
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ทุกคนก็จะหายสงสัยสิว่าเก่งคชานะครับคิ้วต่ำมาตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเถิกณตอนนี้นะครับไม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ omni แต่ว่าอยากให้รับรู้กันไว้
เอ้ยแต่ว่าหน้าเนี่ยนะคะคือใสขึ้นจริงๆเราจะเห็นถึงความแบบขาวใสได้เลย
วิวัฒนาการ
ใช่ไหมคะ
และเวลาช่างโหดร้ายนะครับ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเป็นแบบว่าผิวหน้าเหมือนคุณเก่งและคุณอาร์ตคุณเก่งอยากจะแนะนำอะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะ
ของอย่างนี้ต้องลองครับจริงๆแล้วเรานะเราต่างคนต่างก็ไปเสาะหาไปเข้าคิวกันโดนฉีดเฉือนอะไรกันบ้างเนี่ยผมคิดว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
พูดแล้วเดี๋ยวจะไม่นั่น
เอาว่านี่เลยค่ะอันนี้แหละค่ะถูกแล้ว
เอานี้กับกันแดดเนี่ยเพราะว่ากันแดดนี้เป็นตัวชูโรงเขาเลยนะเนี่ยเพราะว่า
มา ค่ะ
สุดยอด
มันไอ้นี่มากนี่
nano สุด
nano สุด
มานี่ค่ะเดี๋ยวบีบให้ก็ได้ค่ะคุณ
ๆใช่ใช่
ๆนี่
เก่ง
เดี๋ยวก็จะหาว่าไม่เชื่อพอเราแปะไปเนี่ยมันหายไปเลย
ค่ะ
ขอที่หน้าเลยดีกว่าครับ
อ๋อนี่เลยมาซูมที่หน้านี่
ดูนะครับ
โอ้โหเปลี่ยนจริงๆอ่ะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนที่แบบว่า
เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าลงทุนน่ะผมทำอะไรผมคุ้ม
ทาครีมเป็นน่ะ
ใช่ไหม
ค่าตัวฮะ
ไม่ใช่
ทาเป็นคนทาครีมเป็น
จะบอกว่าเป็นคนที่ทาครีมเป็นผู้ชายไม่แต่ผู้หญิงบางคนยังปืดปืดปืดแต่นี่คือแบบอย่างนี้แล้วก็ถูกต้อง
อืม ละมุนใช่ไหมละมุน
เห็นไหมครับพอเกลี่ยแล้วหาย
นี่ไง
จริงๆเห็นไหมมันไม่อยู่ฮะ
ไม่น่าแบบว่าเป็น
มันไม่ขาวใช่ไหมครับ
เหมือนใส่หน้ากากขึ้นมาเหมือนบางคนเนี่ยเราเห็นถ้าไปตีกอล์ฟหรือไปทำอะไรกันกลางแจ้งก็แล้วแต่ทาครีมกันแดดปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าทาครีมกันแดดเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ ครับแล้วผมเป็นคนที่แพ้ง่ายผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยไม่แพ้จริงๆ
ค่ะ
ครับผม
หน้าถึงใสแบบนี้
ถูกต้องครับ
และตัวนี้ล่ะนี่
ตัวนี้
ลองดูหน่อยใช่แล้ว
ใช่ไหมครับ
อ๋อ omni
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 คือต้องทาให้ดูอีกทีใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
เอาได้โหนผ่านมาก็จัดไปทางไหนเอาทางไหนกล้องตัวไหนดี
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ อ่า
นี่เดี๋ยวดูนะครับป้าบป้าบป้าบไม่ต้องลากถึงหูนะ <laughs> ตรงนี้พอ
เดี๋ยวหูตึงด้วย
เห็นไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ อืม
หอมครับหอมและกลิ่นก็หอมดีด้วย
คือผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเร็ว
มีส่วนผสมของทอง
อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น
ใช่
nano
แต่เห็นไหมเห็นทองแล้วก็ไม่เห็นเนาะ
นะ ไม่เห็น
ยังไม่เห็นแต่ถ้าเป็นตัว iGel จะเห็น
ไอเจลจะเห็นแต่เวลาทาไปแล้วเกลี่ยดีๆครับมันก็
ใช่ไหมอืม
หายไปเลยแปลกมากไอ้เทคโนโลยี
นี่ไงเอาจะเป็นมือคุณดีกว่ามาขาวอ่ะ
nano นี่
<laughs> นี่ยังไง
ก็จะได้เห็นนี่ไงเห็นเนื้อทองเห็นปะคุณผู้ชมลองดูใกล้ๆ
ก็
อย่าให้ผมต้องทา
คือจะเห็น